สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่โต๊ะรก Channel อีกครั้ง แล้วก็วันนี้ก็ยังอยู่กันในเกมใหม่กันอีกแล้วนะคะ นั่นก็คือ Animal Restaurant นั่นเอง เราก็จะเป็นเจ้าของคาเฟ่ที่มีเหล่าสรรพสัตว์น่ารักน่ารักอยู่รายล้อมรอบตัวเรานั่นเอง เอาล่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลย เราจะเข้าไปที่โหมดนักท่องเที่ยวนะคะอ่ามาแล้วกำลังกวาดร้านเอาเขากำลังเตรียมร้านให้เราเข้าไปนะ มีใครอยู่ไหม สวัสดี เป็นไงบ้าง ทานอะไรสักหน่อยไหม พอร้านเปิดแล้วก็จะเป็นต้องมีคนช่วยให้เขาอยู่ช่วยงานดีกว่า ตั้งแต่นั้นมาชีวิตการทำงานในร้านครัวหันษาก็เริ่มต้นขึ้น โอ้ยน่ารัก เชฟกุมิ ครัวหันษากำลังจะเปิดแล้วหลังจากเลือกแล้วเลือกอีกที่นี่ทำเลน่าจะดีที่สุดนะ แต่ว่ามันสกปรกไปหน่อยช่วยทำความสะอาดหน่อยสิ โอ้ย ทำเสร็จเร็วจังเธอคือนักทำความสะอาดมืออาชีพแท้ๆ เอานี่เงินทุนในการเปิดร้านใช้ประหยัดหน่อยละ จ่ายเป็นแมวสามตัว มีลูกค้ามาแล้วซื้อโต๊ะสักตัวก่อนเถอะการนั่งทานข้าวบนพื้นมันน่าสงสารไปหน่อย ลูกค้าเป็นคุณกระต่ายค่ะ ซื้ออันที่ถูกที่สุดก่อนแล้วกันเงินที่เหลือยังต้องใช้ทำอย่างอื่นอีก โอเคเราจะต้องไปซื้อแตะที่ปุ่มเมนูจะสามารถซื้อหรือเปลี่ยนอุปกรณ์ได้ แต่ที่นี่เพื่อดูอุปกรณ์เงินมีจำกัดเราซื้อแค่โต๊ะก่อนก็พอเนาะ ในที่สุดก็นั่งทานที่โต๊ะได้แล้วปกติลูกค้าจะคิดก่อนว่าจะสั่งอะไร บางทีในหัวลูกค้าก็มีหลายเมนู ถ้าเขาไม่ได้กินก็จะโกรธเอาได้นะ ลูกค้าที่คิดออกแล้วว่าอยากทานอะไรแตะที่ฟองอากาศเพื่อรับออเดอร์อาหาร ทีนี้เราไปดูในครัวกันแตะลูกศรทางขวาเพื่อไปที่ครัว ตายแล้วในครัวยังไม่มีเตาเลยรีบซื้อเตาสักอันเถอะ ได้เลยทำแบบเดียวกับตอนที่ซื้อโต๊ะเลย นี่ได้เตามาแล้ว ครัวจะทำงานโดยอัตโนมัติอาหารทุกอย่างจะปรุงให้สุกเองถ้าซื้อเตาเพิ่มเยอะหน่อยก็จะทำอาหารได้เร็วมากขึ้น เมื่ออาหารทำเสร็จแล้วก็เสิร์ฟให้กับลูกค้าอัตโนมัติ แตะลูกศรทางซ้ายเพื่อกลับไปยังห้องโถงหลัก หลังจากทานอิ่มแล้วลูกค้าจะโยนปลาแห้งลงที่พื้นมองฉันทำไมล่ะยังไม่รีบไปเก็บปลาแห้งอีกทำไมเชฟดุจัง ก่อนนะร้านเพิ่งเปิดใหม่คนเลยยังไม่ค่อยเยอะเราลองมาโปรโมทร้านเรียกลูกค้ากันเถอะ ได้เลย การจัดโปรโมชั่นเปิดร้านน่าจะช่วยเธอได้เยอะเลยนะ โปรโมท ทำได้ดีเลยลูกค้ามาแล้วฉันยังมีธุระอื่นต้องไปทำที่เหลือก็ยกให้เธอจัดการต่อละกันอย่าแอบอู้ล่ะ โอ้โหโห อะไรเนี่ย ลูกค้า ลูกค้าเพียบเลย ทำไงอะ แล้วทำไงต่ออะ โห โต๊ะไม่พอ โต๊ะไม่พอ ซื้อโต๊ะ ซื้อโต๊ะ ซื้อโต๊ะอีกอัน โหย ไม่ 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 ไม่มีเตา ไม่มีอะไรทั้งนั้น โห โห ซื้อโต๊ะ ซื้อโต๊ะ โต๊ะอันที่สอง หกร้อย โห ทำไม่ทัน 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 เตา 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 โห เตา แปดร้อย ทำไงดี ทำไงดี ไม่ทัน ทำเมนูนี้ไม่เป็น เรียนรู้การทำโอนิกิริ ลูกค้าอย่าโกรธ โอเค เราจะซื้อโต๊ะเพิ่มไม่ ยังไม่ได้ ขาดอีกร้อยหนึ่ง ต้อนรับลูกค้าใหม่ กระต่ายสีน้ำตาลกระต่ายป่าที่เห็นได้บ่อยชอบขุดหลุมเป็นชีวิตจิตใจ นี่เราซื้อโต๊ะเพิ่มได้แล้ว ใจเย็นๆนะคะ คุณลูกค้า ใจเย็นๆค่ะ เดี๋ยวจะซื้อเตานะคะ เตาแปดร้อย หุยขอเมนูใหม่อีกแล้ว สี่ร้อย เราต้องซื้อเมนูใหม่ก่อนเพื่อที่จะได้เสิร์ฟให้ลูกค้าได้ทันท่วงที ไม่งั้นลูกค้าจะไม่พอใจ โปรโมทเพิ่ม โปรโมทเพิ่ม โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็จะซื้อเตาเพิ่ม เราจะซื้อเตาเพิ่มได้แล้ว ลูกค้าเยอะมากเลย โปรโมท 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 นี่เราซื้อเตาเพิ่มได้แล้ว โอเค เราจะซื้อเตาเพิ่ม กวางที่พบเห็นได้บ่อย ว่าแต่เมื่อไหร่เขาจะพิมพ์ลายจุดไปบนผิวน้ำตาลกันนะ มีลูกค้าใหม่ เป็นคุณกวาง โปรโมทร้าน โปรโมทร้าน โห จ่ายหนักมาก อ่า รายการอาหาร อย่าพึ่งดีกว่า ยังไม่มีใครขอเมนูใหม่นะ เราอาจจะต้องซื้อเตาเพิ่ม ไม่มีพนักงานด้วย น่ารัก น่ารักมากเลยอะ ภาพน่ารักมากเลยนะทุกคนเกมเนี้ย เตาที่สั่งก็แพงอยู่นะ ก็คือถ้าเราเล่นฟาร์มไปเรื่อยๆ แบบไม่มีจุดสิ้นสุดสินะ มีลูกค้ามาใหญ่อีกแล้ว คุณกวาง คุณกวางอยากกินอะไรคะ ว้าย อยาก เดี๋ยวใจเย็นๆนะคะ คุณ คุณลูกค้า ใจเย็นนะคะ ไม่นะ ลูกค้าโกรธแล้วออกไปแล้ว มือเร็วไปหน่อย ขอโทษค่ะคุณลูกค้า ไม่นะ กลับมาทานอเมริกาโน่ก่อน เข้าแถวรอสักครู่นะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวเราซื้อกล่องใส่ทิปเอาไว้ดีกว่า นี่ แล้วเงินเราก็จะไหลมาเทมา ปุ๊บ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  เพลินๆดีนะเกมนี้ ปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กคุณกระต่าย นี่มีคนหยอดทิปให้เราแล้ว โปรโมทร้านเพิ่ม โปรโมทร้านเพิ่ม เราต้องการเงิน เราต้องการเงิน พอกัน เร็วเข้ารีบทำมาเสิร์ฟลูกค้าเร็ว ลูกค้ายืนรออีกแล้ว เราอยากได้โต๊ะเพิ่มจัง อยากต้อนรับลูกค้าทีละเยอะๆได้ทิป เก็บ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  โอ้ของ อันนี้มีเพิ่มคะแนนรีวิว โอเค เราจะซื้อของมาตกแต่งร้านเพิ่มนะ วันนี้ไงมันเพิ่มโต๊ะได้แต่มันแพงมากเลย งั้นเอาไว้ก่อนละกัน ตอนนี้กรอบแล้ว โอ้ยอยากแต่งร้านเยอะๆ โอ้ยอยากแต่งร้าน อยากจ้างพนักงานด้วย โอเค เดี๋ยวเราจะเล่นเกมนี้อีกสักพักหนึ่งนะ ดูว่ามีการพัฒนาในร้านเป็นอย่างไรต่อบ้าง เอาไว้เดี๋ยววับไปดูกันตอนที่เราเล่นได้จนถึงระยะหนึ่งแล้วกันนะ เอาล่ะ เราเล่นไปได้พักใหญ่แล้วนะ ตอนนี้ก็มีโต๊ะเพิ่มขึ้นมาเป็นห้าโต๊ะ แล้วก็นี่มีบาร์เตรียมอาหาร มีเตาอบเพิ่ม มีวัตถุดิบ มีแต่งร้านเพิ่มนิดๆหน่อยๆนะ อันนี้ก็คือเล่น เล่นได้พักใหญ่แล้วอะ ก็คือได้แค่นี้จริงๆ สำหรับใครที่แบบหาเกมแบบเล่นเพลินๆฆ่าเวลาช่วงวันหยุดว่างๆอะไรอย่างนี้นะ แนะนำเกมนี้เลยค่ะ Animal Restaurant นะคะ คาเฟ่สัตว์หรรษา คือภาพน่ารักแล้วก็ จิ้มไปแต่งร้านไปน่ารักน่ารักแล้วก็เจอเหล่าสรรพสัตว์ ตัวใหม่ๆมาเรื่อยๆเลยนะ พูดถึง มันมีของเพิ่มขึ้นมามีพรมนะ มีบาร์กาแฟแล้วก็มี มีบาร์ที่เป็นบาร์ขนมด้วยนะ ลูกค้าก็มี ลูกค้าใหม่ๆเข้ามา หลายชนิดเลยแหละ จริงๆก็น่าตื่นเต้นนะว่าสัตว์ตัวใหม่อ่ะจะเป็นชนิดอะไรจะเป็นใครอะไรอย่างนี้แล้วเขาจะ ให้ทิปเราเยอะไหมอะไรอย่างนี้ คิดถึงแต่เรื่องเงิน <laughs> นี่ เดี๋ยวเราจะซื้อราวแขวนเพิ่มนะ ขาดอีกห้า น่าจะพอละ นี่ ราวแขวน แล้วมันก็จะมีภารกิจให้ปลดล็อกนะ เนี่ย พอ พอ พอปลดล็อกปุ๊บเราก็จะได้เงินเพิ่มขึ้นมา มีให้ทำเยอะเลย มีภารกิจประจำวันด้วย แล้วก็มีแบบออเดอร์ลึกลับด้วยนะ คือมีอะไรให้เราทำในเกมนี้เยอะเลยแหละ นอกจากแบบแต่งร้านไปเรื่อยๆนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้กดโปรโมทร้านเลย ลูกค้าก็จะเงียบๆหน่อย ก็ประมาณนี้นะทุกคน ถ้าทุกคนชอบนะ ก็อย่าลืมไปโหลดมาเล่นกันดูบ้างล่ะ แล้วก็วันนี้ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าเกิดว่าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องโตโลกของเราด้วยนะ เราจะได้หาเกมใหม่ๆมาเล่นให้ดูอย่างนี้กันอีก สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน ลาไปด้วย อ่า เดี๋ยวนะ เก็บ เก็บเศษปลาก่อน เก็บปลาแห้งก่อน ขอลาไปด้วย น้องไฮยีน่า น้องกระต่าย แล้วก็น้องกระต่ายสีน้ำตาลสองตัวนะคะ ไปละ